รุ่นสตรอเบอร์
เป็นจังไดน้องพี่น้อง มาคิมแกงรถหม้อใหม่ ใกล้ถึงหมองแล้วไปคิมรถแจ้งต่างหมอ รอไว้สิกายก่อนนี่น้อง เดี๋ยวนี้น้ามอยก่อนเมืองขอนแก่นกำลังหวาน พวกลูกหลานละข้างท้องท่องเที่ยวมาย่ำบาน หากต้องการไปช่วยจำกกอไว้ให้แมน ระฆังทองเมืองขอนแก่นแดนดอกคูณมูลคาลำคงจำได้เวยามในน้อง อันว่าเข้าเลยน้ำ กะไข่แน่เพราะมีกินใจทวินแต่ผลงาน ย่านบ่สมกับเงินจาง ย่านเป็นว่าปาทิมของเคยชิมย่านเปิดนาย ถึงแฟนว่าสิลืมไว้ ที่ว่าไว้ที่ว่าบน พระคุณเจ้าแม่นบ่ลืม ละนอนี่ ฝากไปในเด้อพี่น้องครับทีมงานระฆังทองพี่น้องเอาเฮ็ดอีหลีปีเนี่ยเอาอีกจักกรอนพี่น้อง มาฟังเอาอีกจักกรอนเดี๋ยวจังเตยเนาะเอาหมอลำโบราณพี่น้องหมอลำสมัยเก่า มาฟังเปรียบเทียบกันสมัยเก่ากับสมัยซุมื้อนี้พี่น้องหมอลำโบราณ หมอลำซุมื้อนี้มีแต่นายทุนเนี่ยพี่น้องมาสั่ง หมอลำเฮาแต่สมัยแต่กี้เนี่ย ราคากับบ่แพงซุมื้อนี้มันต่างกันแบบไหนมาฟังพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยคิดเห็นตอนเขาเมื่อครั้ง แต่เขานั่งฟังหมอลำ จำติดตาติดใจ จ้างใส่บุญประจำบ้าน ยามมีงานไก่หรือไก่ ย่างกันไปเนาะเป็นกลุ่ม โอ้ยหนุ่มและสาว หนุ่มและสาวจับคู่กันอยู่หน้าหานพ้องกลัวยานบ่ลื่นของ บ่มีเมาแล้วก็ห้อง จ้องทะเบิงแต่หมอลำจำฮอดบทการแสดงบ่บอกหมอดอกลำเตย บ่มีเลยสิตีขากินสุราแนวบ่แมนโอ้ ย บ่ได้ หอบสาดแลนคือสมัยสมือนี้ บ่ตีข้าแม่นดากันเด้น้อง บัดว่ากลับเต้าบ้าน โอ้ยบัดว่ากลับเต้าบ้านย่างละทง พองอยู่นอนพองสะอ่อนทั้งหมอลำ คันยาเดียวได้น้ำจาง ทางหมอลำก็มีหน่อย เพียงเศร้าปลายพร้อมหางเครื่อง โอ้ โอ้ย 3-4 พันบาทแต่ค่าจ้างแต่ปานนั่นก็ซาลือ ผิดกันหลายสมือนี้ มันตั้งเก่าโนเอาหลาย 300,000ปลายค่าหมอลำคณะเดียวคน300ทั้งคอนวอยทีมแดนเซอร์ล้นเวทีประชันแข่ง โอ้ หาแต่แนวมาแข่ง ทั้งเครื่องเสียง พร้อมจุดเต้นปี10 ล้านแต่แข่งกันได้น้อง อยากให้ใหญ่ทุ่มบ่อัน งานจ้างแน่มีปลาปาย ออกเดินสายหาปีดวิกลองกุ้งพยุงไหว ไปเล่นใสมีแต่เตยอยู่เบิดคืนได้แต่ยาว เล่นเรื่องเล่ากับบ่ได้เอาใจเจ้าผู้มักเมา เล่นบอดมือเศร้า โอ้ยเล่นบอดมือเศร้า หอบตัดแลนหนีความตายเฝ้าทำลายประเพณี ปู่ย่าเฮาที่มีไว้ ถ้าฟังไปในลุงป่า จับตามองหมอลำ ใหญ่ โอ้ สิกลับไปคือเก่าพุ่น นายชุนสร้างอย่างบ่ไหว ละนอนี่ เอาอาจารย์สามชารำเดินขอนแก่นพรพันบอนแฟนบาทเนี่ย เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องหมอลำเก่ากับหมอลำสมัยเก่ากับสมัยใหม่มันต่างกันบ่แต่กี้ถึงหมอลำถึงหางเครื่อง20กว่าคนหนึ่งเด้พี่น้อง 3-4 พันบาทค่าจ้างแต่ปานนั้นก็ว่าดีซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคณะหนึ่ง300 300,000 กว่า
300 บาทสิครับ
300คนค่าจ้าง300,000กว่างานจ้างบ่มีบาทเนี่ยผู้ใดไปหาอ้อมผ่าทางกรุงเทพพี่น้องเอ้า
ไปกวางไปไกลให้
เฮ็ดไปละพี่น้องเฮาบาทเนี่ย